ครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องปอทีวีนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว
รอรอ
เอเรนเยเกอร์นะฮะ หลังจากที่ผมได้เอเรนมานะฮะ
รอมั้ง
แล้วก็ผมได้โจฮาโร่ร่างสองมานะฮะเนี่ย แล้วก็ยังมีตัวที่ผมได้มาอีกเยอะเลยนะฮะ เนื่องจากผมไปสุ่มหาสปีดวาก่อน
เอ้ยบอกดูโกโจดิโกโจเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้นี่อะไรเนี่ย
อันนี้คือ
โอ้ยยังเทพ โกคูร่างซูเปอร์อะ
แล้วก็ผมมีตัวนี้ด้วยนะฮะ ไม่รู้มันคือตัวอะไร โชคดีสีเขียว ใครก็ไม่รู้ ไม่รู้จัก มันใช้แค่ตัวเดียวนะฮะ แต่ผมเก็บไว้นะ หนวดเท้าเนี่ยนะฮะ ผมมีหนวดเท้า
เฮ้ยหนวดขาวครบแล้วผมยังไม่ครบเลย
ครบแล้วครับ
เอ้ยเก็บไว้เก็บไว้
เก็บไว้นะฮะ
เอาไว้ทำ
เราไป เล่นโหมดไร้จุดจบกันดีกว่า รอนะผมมานะฮะ แล้วผมขอไปดูเอ่อของหน่อย
มาแล้วมาแล้ว มาผมมาละผมมาละผมมาผมรอ
ตอนนี้นะฮะผมก็จะเก็บ ตัวของอะไรอะไรนะ ตอนนี้ผมไม่มีอะไรทำมากๆเลยนะฮะ ก็เลยจะมารีวิวตัวให้เพื่อนๆดู
ตามเพชรเล่นเนี่ย
ตอนนี้นะผมก็ต้องอัพเอเลนนะฮะ เพราะ ทุกคนก็จะรู้ดีนะฮะว่าผมรักเอเลนมาก
แล้วตอนนี้ยิ่งได้ร่างสองมาด้วย
นี่ ตอนนี้นะฮะ เลเวลของมันอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบห้านะฮะ
ร้อยสามเจ็ดจับ
เอ้ยหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เอ้ย เออหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะฮะ เราก็จะมา ตอนนี้ผมมี
ก็รอพี่สักครู่
ส่งอาหารให้มันสักตัว
ก็ตัดตอนนี้ผมขี่ม้าเลยแล้วกัน
นี่นะฮะแล้วก็ตัดกาละทิ้ง
โอ้โอ้ no
อินุยาชะผมไม่ได้ใช้เนี่ยฮะ ผมไม่ชอบด้วย ผม ผมเคยดูการ์ตูนมันอยู่แต่ผมไม่เคยชอบ
มิคอโซมาครับทุกคนมิคอโซมา
ถามว่าเพราะอะไร เพราะผมไม่อินนั่นเอง ผมจะชอบเฉพาะอนิเมะที่ผมอินน่ะ
มายัง
เนี่ยฮะ ก็ อันนี้คือตัวอะไรผมไม่มั่นใจ ไวโอเลตหรือเปล่า แต่ว่ามันน่า
เอ้ยอย่าอย่าเอาเก็บไว้เก็บไว้
ผมทิ้งไปสอง ผมใช้ ผมเหลือไปสองตัวเลย
มันมันมันใช้แค่สองตัวมันใช้แค่สองตัว
ผมผมเหลือไปสองตัวนะ
โอเคมันใช้แค่สองตัว
โอ้โห ได้มาเยอะเลย จากการสุ่มหาสปีดวากอน
หมาเศษขี้ว่างอ่ะ อ่ะฮะ
ประมาณนี้พอแล้วกัน โอเค เอเลนผมก็เลเวลเจ็ดพัน
ก็ครูไม่ทิ้งแล้วกัน
ให้พลังโจมตีก็คือเจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบแปด
นี่ตัว
นะฮะ ช่วยเยอะใช้ได้ เฮ้ย พอละ พอละ
มายัง
โอเคครับทุกคนเราไปรีวิวเอเรนกันเลย
อืม
ขอจัดทีมแป๊บนึงนะฮะ ผมอาจจะไม่ได้เอาจูฮาโร่ไปใช้นะฮะ เพราะว่าผมต้องเอามาแล้วไปทำ damage เนาะ ก็เข้าใจกันด้วย นี่ เอาจูฮาโร่ออก แล้วก็ติดตั้งมาดาระ
ไอเฟกต์ก็ตกค้าง
ผมเคยทดลองมันฮะว่ามาดาระกับเอเลนนี่ใครโหดกว่า
อืม
สรุปคือเอเลนโหดกว่าครับ แต่มันใช้ตังค์เยอะกว่า
เก้าแสน
โอเค ทุกคนไปที่ไอ้นี่เลย มาดูตู้กันก่อนดีกว่าก่อนไป ก็เป็นลูฟี่ กับ ลอแล้วก็มิคสะหกดาว เนี่ย แล้วก็มีตัวกิกี้ที่ใช้ในการทำหนวดขาวซึ่งผมยังไม่เอา ผมว่าผมไปเปิดตู้เพิ่มหน่อยดีกว่า โอเค เป็นหนึ่งร้อยสิบห้าไป Infinity ครับทุกคน
วะ
เดี๋ยวผมมานะแป๊บนึงรอแป๊บนึง เออไม่ใช่แป๊บนึง
บอลไปลงเลยก็ได้
โอเคครับทุกคน มาเสร็จละไปลงกัน
มานี่ผมเป็นมีเอเลนเหมือนกันแต่ใช้ซีคนลอยครับ
ไปทุกคน
ไป
ดูทีมให้เรียบร้อยก่อนไปเลยนะครับ ไป
แล้วเอ๊ะลืมเอามันละเอามันละไม่เอาตลอด
มา
ไม่เอา
ราคาปกติค่ะ พอพอ All Star แปลไทยนะคะ มันจะเหมือน Blox Fruits อะแปลเป็นคำพูดฮาๆ
แปลแบบมั่วๆ
อย่างผลพระก็เป็น พระพุทธมนุษย์พระพุทธรูปอะไรสักอย่างนี่แหละ
พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าไม่พระพุทธรูป
ส่วนถ้าเป็น ถ้าเป็นถ้าเป็นผลโมจิก็แป้ง
มันเหมือนกัน
skill ก็แป้งทอด ชื่อ skill อย่างฮาเลยทุกคน มีแค่ผลมังกรนะที่ผมรู้สึกว่ามันแปลถูกนะฮะ
มังกร
ลำแสงอะไรทุกอย่างแล้วก็กรงเล็บมังกรมันพอใช้ได้ แต่ผลเตาเผานี่ผมงงเลยนะ
ระยะ น้ำเผาคืออะไร
ผลกิโล
อ๋อ มันมันมันเป็นกิโลไหมอ่ะเขาบอก
เอาพอแล้วมันไม่เกี่ยวมันไปเกี่ยวอะไรกับ Blox Fruits นี่มัน All Star เนี่ยออกนอกเรื่องอีกแล้วบอกแล้วอย่าชวนผมคุย
ไม่เกี่ยว สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมนะครับส่งไปคลิปมาไปคลิปมา
วางเจนอสไปก่อนนะครับทุกคน
สามสี่ศูนย์รีวิวเอ็มครับ
เอาแบบปกติใครกดยากเนี่ยเดี๋ยวต่อยเนี่ย
นะครับ ไม่มีครับไม่มี สามสี่ศูนย์ทีวีนะครับผม
อันนี้ เดี๋ยวคราวนี้ผมจะมาเอา damage เยอะๆกันนะฮะ เป็นการรีวิวเอเลนที่ผมรู้สึกว่า
จะมารีวิวเอเลนในรอบนี้
เหมือนการลงปกติฮะ
ครับ
คือว่าผมลงปกติแหละ ไม่ถึงขั้นรีวิวเอเลนหรอก
เอเลนนะตอนนี้มัน
ผมลงปกติเพิ่มเติมคือผมเออเขาเรียกว่าอะไรนะ ลงปกติแต่ว่ามีเอเลนนะฮะ จะใช้จะให้ทุกคนดูเอเลนเป็นหลักนะ
จะมีผมก็จะมีคนที่เป็นไททันทั้งหมดสองคนก็เข้าทีม
ก็ตามนั้น ก็อาจจะออกนอกเรื่องไม่เกี่ยวกับเอเลนไปบ้างนะฮะ
รีวิว
ก็ยกโทษให้ผมด้วยเนาะ
เอเลนผมเอาไหมตอนนี้นะอันนี้ต้อง
แต่ว่าอาจจะต้องรีวิวซิกด้วยนะครับ เพราะว่าซิกมันก็ต้องใช้ในการใช้พระสุธากัปปนาต
รีวิวซีไปด้วยนะ
ชะลอตัวเออนะเอาเข้าไปดูแลสุขภาพ
แล้วแพ้ใน
ดูสุขภาพ ดูโสหุย
อาจจะอ่า
ดูโผล่ขึ้นมา
ต้องฟังตังเยอะ
นั่งถูกต้อง แรง พอได้ เสนอขึ้นนี่ผมไม่เข้าใจ อันนี้ยังไม่ได้แปล อันนี้คือสลามนะครับ ได้จาก Star Pass อันที่สอง ต้องมี Star Pass นะ โอเค
เอามันคนเดียวอ่ะนะพลัง
รู้จักรถดำน้ำเรือดำน้ำไหมครับทุกคน รู้จักไหม ไม่อยากพูดถึงเท่าไหร่ เรือดำน้ำ หกสิบเมตรมาแล้วครับทุกคน พอเห็นหกสิบเมตรแล้วนึกถึงเอเลนร่างแรกเลยอะ แต่ว่าโชคดีนะครับที่ผมมีเจ็ดตัว เพราะว่าผมสุ่มเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนั่นเอง เอาไว้เป็นความทรงจำ เพราะความฝันของผมก็คือเก็บตัวที่เป็น Attack on Titan ของ All Star ให้ครบทุกตัวนะฮะ เป็นไงล่ะ ความฝันยิ่งใหญ่มาก ยิงเลย อึ๊บ อัพซีก ไอ้ผมว่าไอ้พวกแข็งแกร่งมันน่าจะใกล้มาแหละ รีบอัพเจนอสอย่างดีกว่าให้เป็นขั้นสอง ไอ้ขั้นแรก
เก็บตังค์แป๊บ
พันอย่าลืมนะไอ้พวกแข็งแกร่งมันมา
เก็บตังค์ก่อน
หลังจากที่ผมห่างหายจากคลิปไปนานพอสมควรนะฮะ เพราะเมื่อกี้พ่อผมเองครับไม่ต้องตกใจ ผมไม่เบลอหรอกผมขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจไปเหตุสังเกตได้ ผมอาจจะ
มา ผมก็จะต่อไปครับผมจะวางเอเลนลงนะครับ
เกี่ยวอะไรเนี่ย
ถ้าเป็นเอเลนนะผมจะวาง
ผมเล่นในโทรศัพท์นะครับทุกคน
ข้างๆตรงนี้นะ ให้ดูรอพี่บอลมาวางเอเลนเปล่า
เอเลนยังอยากวางแต่วางไม่ได้ต้องอัพก่อน
เอเลนมาวางจะวางตรงไหนอะ
น่าวางแถวนั้นแหละ
วางตรงนี้เปล่าเอเลนอะ
ลบทิ้งครับ
วางนี้เปล่า
ทุกคนถ้าเมื่อกี้สังเกตดีๆมันจะมีหน้าผมขึ้นมา ซึ่งถ้าใครดูหน้าผมนะฮะก็ดีใจด้วย
เอ้ยเมื่อกี้เปิดหน้าเหรอ
พี่ไม่ได้เปิดหน้าแต่ว่า แชทพ่อไงในไลน์อ่ะพ่อเขาไลน์มา
นี่เอวางเอเลนมาแล้ววางเอเลนวางเอเลน
ซึ่งมันก็มีหน้าพี่อยู่ในนั้นทุกคน ใครตัดออกเอ้ยใครเห็นก็ น่าจะเห็นหน้าผมนะฮะ
วางเอเลนมาแล้ว
แต่ความจริงถ้าเป็นปกติผมยังไม่เปิดหรอก
แล้วก็วางซีด
ปันจำได้ว่าน้องผมก็มีเอเลนใช่ไหมปัน
อ่ะแล้วก็วางแอนนี่
โอ้โหชิงวางก่อนหน้าเลยนะ
แล้วก็วางแอนนี่ด้วยนี่
เดี๋ยวก็ต่อยเลยเดี๋ยวก็ต่อยหน้าทิ่มเลย
วางเยอะๆไปพอดีรวย
ทุยเตะเลยกระโดดถีบกระโดดถีบเอเลน
วางแอนนี่ด้วยวาง
กระโดดถีบเอเลน
แอนนี่ด้วยเฮ้ยนั่นเอเลนนั่นเอเลน
เอเลนก็รับไม่ได้เว้ยต้องเป็นเอเลนของพี่เท่านั้น
อย่าอย่างอเล่นใส่ตรงนี้
ไม่ ไม่มีใครห้าม
ตลาดแย่มาก
ใช่ไหมครับผู้ชมไม่มีใครห้ามผม ถ้าแบบแปลว่าผมทำได้เป็นไงล่ะ ตู พง
ครับซี
รักคนชื่อตู
อย่าเปิดเสียงดิ
ขอโทษครับทุกคน
เดี๋ยวลิขสิทธิ์
เออจริงนะเดี๋ยวช่องโดนแบนพอละเดี๋ยวช่องบิน
เออ เขาเขาพูดใครพูดอะโดนแบนเลยนะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผม
ผมเคยเห็นอยู่คนโดนแบนช่องบินไปเลย
เดี๋ยวผมช่องบินครับทุกคนเดี๋ยวผมช่องบินเอาใหม่เอาใหม่
ช่องบินเลย
เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับทุกคน
ช่องบินเลย ใครพูดนะช่องบินแน่นอน
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผม
รับประกัน
ช่วงเมื่อกี้ผมอาจจะไม่ได้ตัดออก
ไม่ตัด
ช่างหัวมันแล้วกัน
เออไม่มีใครว่าอยู่แล้ว
อย่ามีใครไปเผลอตัดช่วงนั้นไปลงนะฮะเตะแม่ง
เตะแม่งเลย
ทำไมผมโหดจังวะวันนี้ เออขออภัยนะที่มีคำหยาบนิดหน่อยเป็นเด็กไม่ควรมีคำหยาบ
ไม่มีคำหยาบ
ทายอายุผมหน่อยดิ ทายหน่อยอายุผมเท่าไหร่
อยู่ประมาณมหนึ่งอะบอกแค่นี้แล้วกัน
ไม่อยู่ประมาณมหนึ่งนะ
อยู่มสอง
ไม่ใช่
ปหก
ไม่ใช่
ปหนึ่ง
ไม่ใช่
เริ่มนับ
ไม่บอก
เริ่มนับเลิกนับอายุตั้งแต่ตอนกี่ปเนี่ย
ผมเริ่มนะมาตั้งแต่ตอนอายุสิบขวบ
โอ้โห
ก็สิบขวบตลอดกาลละกัน โกงอายุครับโกงอายุ
นายโกงเยอะเนี่ยถ้านายอ่ะเป็นประธานเลย
เราแสงอัตโนมัติเออซีใหม่แล้วครับทุกคน
เอเลนมา
ผมอยากอัพเอเลนให้มันโหดกับน้องผมอะผมไม่อยากให้น้องผมมีเอเลนเลยรับไม่ได้
เฮ้ย
ผมอยากให้ผมมีคนเดียว
พูดอย่างนี้ไม่ได้
เห็นไหมทุกคนเอเลนผมพลังโจมตีหมื่นหนึ่งเลยนะ
ผมห้าพัน
แค่เวลเดียวเอ๊ะ
ดูแย่มากเลยเอเลน
ทำไมอะ
มันอยู่ในมือผมดูแย่มากเลย
งั้นก็ลบตัวทิ้งไปซะ
ทำไมอ่ะ ทำโอ้โหทำสี่ห้าเดือน
โว้ยโมไม่ถึงสี่ห้าเดือนโมขี้โมขี้ตูดขี้ตูด
เดือนสองเดือนอ่ะ ผมก็ทำนานอ่ะขี้เกียจอ่ะ
โอเคครับทุกคน
ไม่เอเลนนี่
ผมว่าผมรีบอัพบูมาหน่อยดีกว่า
เอเลนคนไหนเป็นคนจริง
ตัวพี่
แอนนี่นี่คนจริงเอามาละแอนนี่
ตัวจริงต้องชื่อแอร์เลน
นี่ไงแอนเลนตัวผมไม่ใช่แอน
ไม่นี่แล้วนะอยากต่อยคนแล้วนะ
โอ้ยโอ้ยก็บอกว่าถ้ามีเอเลนที่ตามนั้นจะบอกเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อืม ผมอยากได้เอเลนนะไอ้ผม แล้วผมจะอยากได้ทำไมไม่รู้ผมมีแล้ววะ เออนั่นสิเนาะ เฮ้ย เอเลนก็แปลงร่างต่อยไป
เดี๋ยวผมต้องซับไปถึงขั้นนั้น
แล้วก็เตรียมอัพตัวไปยาวๆครับทุกคน อัพบูมาเนี่ย
แล้วลืมไปคือ
ผมอยากได้สปีดวากอนนะตอนนี้ภารกิจที่ผมต้องเอานะฮะ
เอา เลยแล้วกันนี่
ก็คือต้องเอาสปีดวากอนมาให้ได้นะคะเพื่อที่จะอัพเอเลนได้อย่างง่ายได้
โอ้
ถ้าสปีดวากอนมาแล้วมาดาร่าผมอาจจะไม่จำเป็นอีกต่อไปนะฮะก็อาจจะเอาออกจากทีมไปเลย แต่ก็น่าเก็บไว้นะฮะไม่เอาออกหรอกเพราะว่า มันหายากนะฮะมันหาไม่ได้แล้วมาดาร่า ใช่ปะ
ใช่
เพราะว่ามันหาได้จากตู้หรือไม่ก็ต้องหาแลกเอาซึ่งมัน
มันก็เอาไป
ไม่น่าจะมีใครให้แลก
ยากแล้วเอเลนนั่นน่ะเวลา
อ่ะ
ที่จะเอาเอเลนไปถึงขั้นสี่
ยังไม่อัพแล้วกัน
ปี แค่เรียกว่ากี่
ผมลืมให้ทุกคนดู skill ของซีกเลย
ผมลงมา
มามามาเดี๋ยวผมขายระหว่างไหมให้ทุกคนดู
โอ้
อ่ะรีวิวซีก่อนแล้วกันครับทุกคนอ่ะซีนะฮะก็จะเป็น ตามประมาณนี้นี่เห็นไหมแค่คำรามเดี๋ยวอันนี้คือเวลเยอะแล้วนะถ้าผมกด อัพไปรอบเดี๋ยวขออัพมากัน
โอ้
ถ้าผมกดอัพซิกไปรอบหนึ่งนะฮะเนี่ยก็เพิ่ม
หน้า
damage
อีอเอ็น
อัพอีกรอบหนึ่งก็จะเพิ่ม damage นะฮะก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลง ก็ยังไม่มี ขั้นสี่ยังไม่มีอ่ะโยนสัตว์นะฮะเริ่มมาละ แล้วก็ลองกดเพิ่มดูนี่นะฮะก็จะเป็นแปลงร่างไททันลิงใช่ไหม ถ้าขั้นนี้จะไม่ผิดนะก็จะเป็นไททันอ่ะกลายเป็นไททันลิงแล้วครับทุกคน ก็สูงกว่าเอเลนนะคะเทียบจากโมเดล โอเคไม่มี
อืมก็ เอาไปเอาแอนนี่มาแล้วก็ซีมาครับดู
ตอนนี้น้องผมนะครับมันก็ชิงกดก่อนผมไปอีกละอันนั้นคือท่าที่สองของเอเลนนะครับ นะฮะ อันนั้นที่ที่ที่นั่นมันทำอยู่เนี่ย
ก็เก็บงานก่อน
เนี่ยขัดขวางการโจมตีนะคะชื่อดูเท่มาก
ดูการก่อนครับ
ห้องแอร์นะคะดูดิ คำเตือนห้องแอร์
ที่จริงมันชื่ออากาศนะ
ใช่
แต่กลายเป็นห้องแอร์เฉยเลย
มันเป็นต่างกันแหละครับทุกคน
โง่ พี เอ็ม
โอเคห้าพันก็น่าใช้เวลาอยู่ ผมว่าผมอยากวางตัวให้ครบเลยนะแต่ผมก็อยากอัพเอเลนก่อนนะทุกคน อัพเอเลนก่อนดีไหม โอเคงั้นผมตัดสินใจแล้วผมจะวางตัวก่อนละกันโอเค วางไว้ตรงนี้หนึ่งตัวตามนี้แล้วก็วางเกนอสไว้ไม่ต้อง หนึ่งตัวอูริวข้างหลังหนึ่งตัวอย่างนี้อ่ะฮะแล้วก็วางไว้
น็อต
ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง
แวร์ มาตรงนี้
อืม
เร็วตรงนี้
อือฮึ
เดี๋ยวเราตรงนี้ ตกตาครับเดี๋ยวเรา
โอเค ตอนนี้ผมก็อัพเอเลนได้จะได้
เยอะมากครับไม่รู้
นี่ฮะ
ไว้วางตรงนี้ตรงเอเลนครับตรง
ถ้าขัดขวางการโจมตีเรามาลองอัพกัน ก็จะเหมือนที่น้องผมทำอยู่เนี่ย ท่าเหยียบพื้นอะไรครับ
ไม่เกี่ยวไม่ครับ
นะ โอเคแล้วก็
สิ่งที่ลืมเขาให้วางเลยตรงนี้
มาแต่เราให้ดูหน่อยแล้วกัน เนี่ย ก็เป็นท่าอย่างนี้นะ ท่าแรกก็จะเป็นกระโดดต่อย
เอาเออร์วินเอาไว้เหรอ
ไม่ได้เอามา
โอ้โหถ้าเอามาผมแนะนำให้วางตรงนี้เอาเอเลนวางตรงนี้แล้วก็บัฟตรงนี้
โอเคทุกคนวางตัวต่อดีกว่า
เอเลนทำ
วางอันนี้หนึ่งตัว แล้วก็วางเทนอส แล้วก็วาง
ไม่เดี๋ยว
เทนอสไว้ตรงนี้ตัวหนึ่ง
ไม่เกี่ยว กด
แล้วก็อูริว แล้วก็อูริวไว้
เอเลน
โอ้
เมื่อกี้เกิดอะไร
เจนอสก็ครบแล้วนะครับ อ่ะครบยังไม่ครบนะ
มา
อ่ะน่าครบละ โอเคนะคะ ครบละ ตัวพื้นผมว่าวางไปเลยแล้วกัน เพราะว่ามันไม่มีอะไรอยู่แล้ว ผมลืมวางตัวนี้ได้ยังไงเนี่ย ตัวปั๊ม damage ของผมเองครับ ไม่ต้องตกใจ แล้วก็เอเลน อ่ะ แล้วก็เป็นขั้นสองมา อัพเป็นขั้นห้าก็จะได้ท่ามา ท่าเดิม เราเล่นท่าใหม่นะฮะเนี่ยดู
เล่นสกียักษ์
เห็นไหม แล้วก็ เอเลนจะเนี่ย ก็เป็นท่าใหม่นะฮะ ชื่อว่าสกียักษ์อะไรสักอย่างนั่นแหละ จำไม่ได้ อูริวยังไม่อัพนะฮะ โอเค โอ้โห มาวางเก๊กทำไมว่าสามตัวตรงเนี้ย
ไม่เขาก็เขาบอกว่าแนะนำส่วนใหญ่เขาวางลงมาตรงนี้ก็กดทีเดียวไปเลย
โอเคผมวางไว้ตรงนี้นะฮะ ซีกหนึ่งตัว แล้วก็วางซีกให้ทั่วสนามนะฮะ นี่นะฮะ
เนี่ยนี่
อ่าฮะ ไปให้ทั่วสนาม
ด่าเลย เอ้ยพี่แป๊บนึงลืมวางซีวางซีด้วย
เอาไว้ตรงนี้เลยแล้วกันให้ทั่วสนาม
ไปวาง น้องตัวเดียวก็ใช้ได้
โอเคครับ เกือบทั่วสนามละ
ดูนะพี่จะวางตรงไหนบ้างก็วางวางตรงนี้วางตรงนี้
โอเคครับ
ตรงนี้แน่
โอเค ก็ประมาณนี้ แล้วก็อัพ เอเรนไป
นี่
ให้ถึงขั้น
นี่
เนี่ย เดือนมีนาคมนะคะ คือพระสุธานั่นแหละ เห็นมา
พฤษภากลายเป็นมีนาคมเลย
อ่ะ แล้วก็เอเลนนะคะ damage จะอยู่ที่
อ้าวนี่ไงเดือนมีนาคมมาแล้ว
หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันนะคะ
นี่มีนาคมมาแล้ว
ที่เหลือก็จะแค่เพิ่ม damage นะ
นี่กดได้แล้วทุกคน
ไม่มีอย่างอื่น
กดเลยแล้วกันกด มีนาคมมาแล้วเออคือเอาโหบังแล้วเกิน
บัง มองไม่เห็น
มาแล้วมีนาคม เดี๋ยวเราจะ
โอเคนะฮะ ซีก็กิดร้อง skill สุดท้าย
ค่อนข้างดำหนึ่งที่ยางมา
โอ้น่ะ bug เต็มที่เลยครับทุกคน
เดือนมีนาคมมาแล้วเออ
มองไม่เห็น ช่วยด้วย bug เฮ้ย
เอเลนมาบักเลยเหรอ
โอเคครับทุกคน เสร็จละ ต่อไปเราก็ไป
เดือนมี
อัพตัวที่เราไม่ได้อัพมานานหน่อยดีกว่า คือบูม่านะฮะไม่ได้อัพมาตั้งนาน
เดือน
อ่า
ว่าเดือนนี้ที่จะ
โอเค
หนึ่ง
ผมว่า
ก็จะไปก็
ใช้เปลืองไหมเนี่ย
ก็กดเล่นๆรีวิวไว้ได้
อ๋อผมยังไม่กดนะ
ก็
เดี๋ยวมันจะเปลืองเกินไป
ก็
damage ผมล้างท้ายน้องอยู่เยอะมากเลยทุกคน
ใหญ่
อ่ะเราเรียก
ภาระใหญ่
กรีดร้องมาเลยแล้วกันครับ
เอาปี
ผมเน้นนานนะผมไม่เน้นอะไรเน้นอยู่ได้นานๆแล้วก็
อัพหนึ่ง
damage ก็จะตามมา
ใส่ กดเลือก ลอง
ผมว่าผมอัพไปอุ้ยให้ตัดเลย
กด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  มันก็จะเป็น
น่าจะยังตัดไม่ได้ครับทุกคนอยู่ได้แค่ขั้นสอง
แล้ว มันก็จะเป็นน้อย
อัพ เอ่อบูมาก่อน
น้อย
อัพบูมาให้ตันครับทุกคนทุกอย่างจะง่ายขึ้นเชื่อผม
รอบหนึ่งก็ได้ ที่คลิปเดี๋ยวเก็บเกิน
ถ้าไม่เชื่อแล้วแต่
เราจะไม่ดู ก็ ไม่
อัพบูริวไป เอเวนก็ไม่มีอะไรมากนะแค่นี้แหละแล้วเอเลน ที่เหลือมันก็จะแค่เพิ่ม damage นะฮะไม่มีท่าอื่นละนอกท่าเนี้ย ถ้าจะอัพให้มันเป็นแบบว่า ถ้าจะอัพจริงๆนะถ้าไม่มี Speed Wagon แบบผมนะฮะก็แนะนำให้อัพถึงแค่ขั้นนี้นะฮะให้ให้กดพิสูจน์กัมบาน่าได้ก็พอนะเพราะว่ามันแพง
คือไม่งั้นมันจะเหมือนแบบ เราเกินทำความสามารถเกินตัวเกิน
โอเค เอเลยตอนนี้ก็เตรียมอัพบูมาอยู่นะฮะ
อารันอารัม
อัพบูมาไปยาวๆเลย
ไดโลกดะ
แค่นี้พอ damage เดี๋ยวผมค่อยตามทวงคืนทีหลัง
อารันไดโลกดะนะครับผม อ่าอัพตัวเองอัพถึงขั้นห้าแสนพอแล้วกัน ไม่ต้องอัพเยอะเกินแล้วอัพยากอัพยากเกินเอ้ย เราก็แค่เก็บตังค์เยอะๆนี่หว่าลืมไปว่าเราก็เคยอัพมานะอัพมาแล้ว
นะครับทุกคน
แต่ว่ามันก็ยาก
ต่อไปก็เดินไปหาตัว
เอฟ ที แล้วกันนะ
อัพต่อ
อืม
อัพตัวที่เป็นบนเนินให้ตันให้หมดนะครับ
อืม คิมิโนโตะ เอนะไม่ได้รอบนึง อัพตรงนี้ไปเลย
อ่า
อืมทีแล้วก็อัพตรงนี้เลย
แค่ขั้นนี้ก็พอแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาอัพเพิ่ม ตอนนี้ไปเอาตัวให้ตันกัน กว่าไอ้พวกนี้จะตันได้นะแพง แพงมากด้วย
เรียกเอเรียกเอเลนออกมาสี่สี่เลยแล้วกัน เรียกมีนาคมเลย
โอเค
มามีนาคมมาอีก
เอาแถวนี้ให้
มีนาคมมาอีกรอบนึง ย่า
นั่นแหละครับเป็นชัดๆกันเลยนะ
จะกินไม่นานหรอกเอเลนขายว่างไหนก็ซื้อได้
ตามมันเลยครับ
เด็กก็นึง เอ็นอัพตันยากมาก โอ้โห อัพอีกขั้นนะ โอ้โห โคตรเยอะอ่ะเออโคตรเยอะแต่เราเยอะ ทำไมท่านนิบิลิตถึงออกอ่ะ ไม่แล้วทำไมท่านนิบิลิตที่ปอไม่ออกไม่มีคนนี้อ่ะ อ๋อห้ามใช้ตัวเดิมให้นิบิลิตจะไม่ออกอ๋อเอ๊ะคนนี้จะไม่ออก ต้องใช้ท่าใหม่ อานาไป เอเลนทับไป เอเลนเหยียบเหยียบย่ำเอเลนเหยียบย่ำ ขโมย damage มาซะ เหยียบ damage ขึ้นเลย เอาเพื่อ เอา นี่ตัวมาก นี่โคตรเยอะ
นะฮะแค่นี้พอ
เดี๋ยวจะไปโจมตีแล้วกันเห็น
เอามา
skin เอเลนแล้วพอละ
เอาไว้ประมาณนี้นะฮะ แล้วค่อยมาต่อ
อัพเล่นแบบ มีชนะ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 
ผมว่ากดเลยดีกว่า
เร็ว กดยัง
กดแล้ว โอเค
นี่ ก็กินโผล่ปะ
มาแล้วครับทุกคน
โผล่โผล่เขาเป็นตัวใหม่
เนี่ยฮะ
เอเลนมาแล้วเอเลนมา
น่าจะชัดโอเค แค่นี้แหละ
อย่าบอกว่านายคือ เอเลน
แค่นี้ฮะ มาแค่นี้แหละ
มองหน้าเอเลนดีกว่า
อันนี้อะไรเอ่ย
เอเลนหาเรื่องอย่างนี้เราหาเรื่อง
อูริวใช่ไหม
มาดิเอเลนแน่จริงเข้ามาดิ
ตัวแถวนี้ผมตันไปหลายตัวแล้วนะฮะ
มองหน้าเปล่า
อัพอูริวไปแล้วกัน
เอาว่ามาดิมาดิเรามามาเฮ้ยเฮ้ยทำไม
อัพให้สุดไปเลย
บ้าแล้ว
อ่า
เอ้ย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 
ตัวแถวนี้ตันหมดยังเอ่ย
ไหนบอก
เดี๋ยวไปอัพบูมาต่อครับ โอเค
เอาน้ำแข็งใส่น้ำเขียวแก้ว
อ่าผมนะคะก็อยู่ที่ สิบล้านนะคะห่างจากน้องวันสี่ล้านเนาะก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยทวงคืน เพราะช่วงหลังๆ damage ผมจะเยอะเป็นพิเศษ ท่านเอามาดาร่ามาป่ะเนี่ย
ไม่เอา
เหรอ
อืม ละผมหมดแล้วผม
อยากสีมา
เฮ้ยบูมาไม่ตันดีเฮ้ยนี่ไงตันละบูมากว่าจะตันโอ้โห
มาตัดแล้วเหรอ
อืม ก็เปิดเกมมาผมเน้นอัพบูมาก่อน
เหรอ
เอฟเฟกต์ไปเลย แรก เดี๋ยวโคตรละแหละ ไม่ อูจัดการนี่อูจัดการ
ไฟไหม้ รถฝั่งโน้น รถดับเพลิงมาแต่ไฟดับแล้ว
เฮ้ยจริง
ฝั่งโน้นอ่ะ
เ
เมื่อกี้นี่ รถดับเพลิงมา ไฟไม่ขึ้นแล้วหมดแล้ว อ่า
ใส่ให้ใส่ให้ เก็บตังค์ยังไง
อีกไม่กี่เวฟครับทุกคน ผมว่าผมข้ามมาไกลแล้วนะเนี่ย ก็ เอาเป็นว่า ตอนนี้ผมว่า น่าจะเวลาของผมในการลงคลิปมาเยอะแล้วนะฮะ ก็ อาอูอีอู ยาวเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรทุกคนผมใส่เบอร์แล้วก็เชื่อมต่อเอ็นวีเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เลยอยู่คลิปยาวได้ แต่ก็น่าจะไม่เกินชั่วโมงหนึ่งนะคะอยู่กับยอดผู้ติดตาม น่าจะไม่ยาวมาก ช่วงเอาเป็นว่าถ้ามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวเราค่อยกลับมาพบกันอีกรอบหนึ่งนะ ตอนนี้ก็ ติดแล้ว
ใช้ตัว
โอเคผมตอนนี้ตัวบนเนินกับตัวบนพื้นนะก็ตันมาหลายตัวนะฮะซีกับอูริวแล้วก็เจนอนนะครับตันเรียบร้อยแล้วนะส่วนมาดาระแล้วก็เอเลนแล้วก็บูมานะฮะยังไม่ได้ตันนะ ต่อไปเราก็จะอัพเป็นบูมานะฮะให้ตันให้เรียบร้อยเลยนะครับ ก็
นะครับผมขอบคุณนะครับ
แค่นี้ วันนี้ก็ วันนี้อะไรอ่ะโอเคตู้รีแล้วครับทุกคน อัพไอตัวนี้ไปก่อนอ่ะฮะ เอเลนก็โจมตีต่อนะฮะ อีกประมาณสองขั้นนะฮะบูมาก็น่าจะตัน ซีก็เรียกแค่หันมา ยังไม่ตันเลย
ผมมา
ผมว่าผมอัพ
ผมมา รัว
มาดาร่าไปก่อนนะคะให้ปั๊ม damage ให้ มาล่ากับเอเลนนะเป็นตัวปั๊ม damage ของผมนะคะก็มีสองตัวนี้เลย รอให้อันนี้นะคะมาขึ้นขึ้นมาอีกรอบนะคะแล้วเราก็จะเรียกแค่ออกมาต่อเนื่องเลย ตอนนี้ก็รอ
สามสิบ
ใช้แค่นี้พอแล้วครับ ไหนดูดิ โอเคครับทุกคนใช้ได้ประมาณเท่านี้นะคะ
ชั้นใหม่เลยใช่ไหม ชั้นใหม่เลยใช่ไหมคะ
โอเคทุกคนเราก็ลองตามปันไปนะ
โอเค ไปดูตามแม่กอง
แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ
ดูตาม ตามที่ไม่รู้
ถ้าสำหรับสำหรับตอนนี้นะฮะก็
ไปดูไปดู
นั่งรอ เอฟ เค ไปยาวๆนะฮะส่วนส่วนตอนนี้ก็ ขอ นี่แล้วกันครับเพื่อเป็นการเปิดเวลาแล้วก็เพื่อเป็นการแผนที่เพื่อสูงขึ้นนะฮะ ก็ขอพักไว้ก่อนนะฮะแล้วถ้ามีอะไรสนใจค่อยกลับมานะครับสวัสดี ไม่ใช่สวัสดีไหมพักก่อนโอเคครับผมตอนนี้นะฮะบูมผมก็ตายที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะฮะ ก็รออัพมาละต่อนะครับช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิม
จะได้เอง
พักอีกครั้ง
ผมว่า
อ้าวไม่ได้พักเลยนะเอาพักอีกรอบอ่าอัพมาละไปแล้วกันนะคนละขั้น
เร็วโซก โซโซ
ต่อไปขั้นทำงานยาก
โซ
คืนนะฮะไป
หนึ่งโซโซ
ก็พักแค่นี้แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมว่าผมจะกดเอเรนแล้วนะฮะเป็นให้ใช้ถ้าเดือนมีนาคม
อืม
เอาเลยกดเลยอ้าวกดไม่ได้ครับทุกคนมันกดไปแล้ว
ลงไปเอฟเฟกต์ก็บอกว่ามันจะแหลกกันปะ
นั่นไงมาแล้วอู้
เอ๊ะไอ้กดรอบที่เท่าไหร่ละ
รอบ สอง
ไม่มีกดรอบสอง
โอเคครับทุกคนหน้ามาแล้ว
อืม
ภาพหน้าไม่เห็นนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ไม่เห็นเหมือนกัน ตอนนี้พี่วิ่งไปไหนบ้าง
ฮะ
ตอนนี้พี่วิ่งไปไหน
ทำไมอ่ะ
ไม่เห็นว่าตัวเองวิ่งไปไหน
ก็บอกมันแหลกบอกให้ถอด ถ้ากด
โอเคครับทุกคนประมาณนี้เราก็เรียกเอเลนมาแล้วซึ่งเราก็ไม่เห็นเอเลนเหมือนเดิม เนื่องจากมันแหลกของบางตัว
ลองหันด้านหลังดิ อ้าวไม่ไม่เห็นเหรอเพราะอะไรอ่ะ
แหลก
หนักเกินเหรอ
ตอนนี้นะทุกคนมันก็จะมาถึงเวฟห้าสิบหกแล้วนะครับ damage ก็อยู่ที่ร้อย
ทำไมครั้งนี้ผมต้องเวียไปเยอะๆไม่ยอม
ยี่สิบสองล้านนะฮะของผมนะก็โอเคฝากไว้แค่นี้ ตอนนี้ก็รอจบเกมอย่างเดียวนะฮะก็เดี๋ยวจบเกมแล้วเราค่อยมาดู damage กันนะ โอเคครับทุกคนท่านวิปริตดูเหมือนว่าจะออกมาจากรังเราเยอะมากเลยนะฮะเพราะผมเรียกซี
เอเลนก็ออกมาแล้วเหมือนกันครับเอเลนก็ออกมาแล้ว
อ้าวเอเลนมาอีกแล้วครับทุกคน แต่เราก็ยังไม่มองเห็นภาพนะฮะ
ก็บอก
โอเคแค่นี้ก่อน
เขาแหลกเกิน
เมื่อผมตันแล้วนะครับ damage ก็พุ่งกระฉูดนะครับเนี่ย โอเคแต่ป้อมก็น่าจะใกล้แตกแต่ว่าผมไม่แจ้งตัวเองหรอก
ไม่แตกไม่แตก
เดี๋ยวค่อยกดต่อโอเคครับทุกคนแล้วก็โอเคครับทุกคนแล้วก็น่าจะจบแล้วนะครับสำหรับการ
แล้วแล้วไม่เอา
รีวิวเอเลนซีก็ก็ลง ไร้จุดจบนะฮะก็รวมสามเลยแล้วกัน หนึ่งคลิป แต่ว่ารวมไปเยอะนะครับโอเคก็ไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้ก็
โอ้วันนี้พี่บอลพี่บอลมี
ไปดูตู้หน่อย นามิมากับตัวอะไรเนี่ย
เออผมดูเองไม่ต้องบอก
ว่าแต่ตัวดีๆมาเถอะ
โอ้โหรีวายโอ้โหรีวายมาเออเออ
อุ้ยรีไวเข้าตู้เหรอเนี่ย
แต่มันอยู่แต่มันอยู่ในตู้ใส่จะทำไม่ได้ไม่เอาหรอก
โอ้ เอ้ยน่าสุ่มครับทุกคนเดี๋ยวผมจะไปสุ่มแต่รอเดี๋ยวค่อยสุ่มแล้วกันตอนนี้เราก็ลาทุกคนก่อนนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ผมทำหน้านี้เลยบอก จะซูมดินเลย